ฉันจะเป็นชาวเกษตรกรเต็มตัวได้หรือยังคะในเมื่อฉันปลูกมะนาวแล้วมะนาวหน่วยใหญ่เออลูกใหญ่มากแล้วก็มันสวยมากๆทุกคนและและทุกคนเห็นไหมใช่แล้วทุกคนแล้วทุกคนเชื่อไหมเนี่ยขายไปยี่สิบแปดโลแล้วนะคะทุกคนสีสะออนหรือเปล่านี่แหละเนาะชีวิตมีหลายรสชาติเลยมีเปรี้ยวมีหนาวมีหวานมีขมสบายดีสุขทุกคนยินดีทุกคนเข้าสู่ MeetoAkha Girl เด้อตอนนี้นะเมื่อตัวเปิดคลิปอยู่หลังเฮือนติดติดกับเฮือนนี่แหละอยู่หลังเฮือนอยู่บอนเป็ดไก่หมูหมาอยู่เออแล้วนี่คืออยู่ฝูงมีหมูสองสามตัวมีเป็ดไก่เนาะคือต้องบอกนะนี่ที่จริงนะก้อนหน้านี่นะก้อนหน้านี่สองสามเดือนนะไก่แม่นะหลายหลายทุกคนหลังจากที่ไก่หันตายหาเนาะแม่ก็พยายามมาเลี้ยงจนมันแพร่บ้าไกหลายแต่ว่าหลังจากที่แม่ของมีโตน้อยแม่ของมีโตอายุนะกลับมาอยู่เฮือนเป็ดไก่ก็จะค่อยๆหมดไปเนื่องจากว่าเฮาเฮ็ดเฮือนเด้เนาะอยู่เนาะ
อืม
แล้วก็มีแรงงานมาทุกมื้อทุกมื้อเฮาก็ต้องอ่าได้ครัวกินหั้นนะทุกคนก็เลยว่าเอาเอาเป็ดไก่ที่แม่เลี้ยงหั้นนะไปเป็นอาหารเพื่อลดผ่อนการซื้อจากบ่อนอื่นมาแด่ก็เลยว่าตอนนี้เหลือแต่เป็ดบ่จักโตพูนๆๆเห็นบ่ทุกคนเหลือแต่เป็ดบ่จักโต <laughs> สองสี่หกแปดประมาณสิบปลายโตเนาะเป็ดแล้วก็ไก่ตอนนี้นะเหลือน้อยเดียวซื่อๆแต่ว่าเฮาค่อยเลี้ยงใหม่เนาะอยู่เนาะฮะโอเคโอเคเดี๋ยวน้ำไปมีไผเด้ออ๋อมีไผเด้มีไผเด้หลายบ่คนนะเออเดี๋ยวไปหาเนาะทุกคนเนาะหมู่ชวนไปกินข้าวอยู่ลุมอันแต่ว่าบ่ได้ไปช่วยเวียกหยังเขาเลยก็เกรงใจหน่อยนึง <laughs> แต่ว่าเป็นหยังเนาะอยู่เนาะเดี๋ยวเฮานำไปเนาะ
อืมเป็นหยัง
มื้อนี้คือมื้อนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดเฮือนเนื่องจากว่าบ่มีแรงงานเนาะอยู่เนาะ
อืม
เพราะว่าเอ่อน้องเขาก็ไปกินข้าวอยู่เฮือนลุมนำหมู่ที่ที่เขาเจ้ามาเอิ้นหั้นนะเขามาเอิ้นแม่เด้เนาะกินข้าวมีงานหน่อยนึงงานหน่อยนึงคืออ่าเออหั่นแหละเนาะแล้วนี่คือเหลือเป็ดบ่จักโตไก่งวงแด่หุ่นโตนึงแล้วมีหมูสองตัวนี่นี่แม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 ่บอกว่าหมูนะจะจะอ่าฆ่าตอนที่เดือนนึงนี่เนาะบุญกินเจียงจะมาฮอดในไวๆมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่จะฆ่าหมูอ่อนๆแบบนี้สู่แขกน่าจะเป็นตัวสีดำนี่แหละเพราะว่ามันบ่ค่อยกินข้าว เนาะ ทางหลังแดหมูน้อยสองตัวมาพบเจอหมูน้อยๆแบบ เออก็ประมาณนี้ทุกคนตอนนี้นะ เป็ดไก่ก็เหลือแต่น้อยเดียวซื่อๆแต่ว่าเฮาค่อยเลี้ยงเอาเพราะว่าเฮาค่อยเลี้ยงเอาเพราะว่าตอนนี้คือต้องแก้ไขสถานการณ์อยู่ทางหน้าเฮาก่อน อืม แต่ว่าเฮือนหน้าก็ยังบ่แล้วง่ายเทื่อแหละเนาะอยู่เนาะ
อืม
ค่อยๆไปไปตอนนี้คือพาทุกคนไปกินมะนาวเพราะว่านี่ต้องบอกเลยว่า อ่า Meeto นะแต่เกิดมานะบ่เคยปลูกอีหยังแล้วก็ได้รับผลคล้ายๆคือว่าคล้ายๆคือว่าอัน คล้ายๆคือว่าเป็นคนมักปลูกบ่มักปลูกแต่ว่าขี้คร้านรักษานะทุกคนแต่ว่ามะนาวนี่นะ คือโตเป็นคนปลูกแล้วได้รับผลคือแบบ มะนาวใหญ่ลูกใหญ่มากนี่ หลายต้นเลยหนึ่งต้นแล้วมามาทางนี้คือลูกใหญ่มากทุกคน Meeto เห็น Meeto เห็นแล้วก็ Meeto แบบน้ำลายแตกเลยอยากกินอยากกินส้มบอกอายุว่าไปเฮาไปถ่ายคลิปกับมะนาวดีกว่านะคะมาเลย เฮ้ยแต่ว่าหนาวที่จริงตอนนี้นะเวลาจักโมงอายุสิบเอ็ดโมงปลายแม่นบ่
อืม
สิบเอ็ดโมงปลายเราตัวทำทาลองนุ่งเสื้อแขนสั้นเบิ่งมันบ่ไหวแท้ๆทุกคนเพราะว่าแดดก็บ่ค่อยออกแดดออกน้อยเดียวอ่อนๆซื่อๆแล้วก็อยู่ก้องนี่ก็จะเป็นหมู่บ้านเนาะ ลุ่มๆพุ่นก็จะเป็นนา เออเฮือนอยู่ตัวไหนวิวจะ <coughs> วิวจะงามเนาะแต่ว่ามันมันมีความเสี่ยงหน่อยหนึ่งก็คือเวลา <coughs> โอ๊ย เวลาอัน เวลาฝ่าลมเนาะอยู่เนาะ
อืม
เวลาฝ่าลมนี่มันจะได้รับผลกระทบตลอดเลยเกือบว่าตลอดเนื่องจากว่า ทุกคนรู้บ่เฮือน Meeto นะอยู่เนินสูงๆเลยแล้วก็เบิ่งอ้อมแล้วก็จะเห็นหมู่บ้านเบิ่งอ้อมแล้วก็จะเห็นทุ่งนาทุ่งเอยหยังหั้นนะ ทางหน้าก็คือกันทางหลังก็คือกันเนาะเฮือนนะ ทุกคนจะจินตนาการเบิ่งมันมันภูมันเป็นแบบนี้นะทุกคนแล้วก็เฮือน Meeto จะอยู่นี่เออแล้วก็เบิ่งไปก็จะเห็นวิวแบบแบบนี้หั้นนะเออประมาณนั้นแหละแต่ว่าคันถ้าเวลาบ่ฝนตกบ่ฟ้าฮ้องนะเป็นเป็นบ่อนที่แบบว่า Meeto อยู่แล้ว รู้สึกว่าเอ้ยมักเลยแต่ว่าคันถ้าฝนตกฟ้าฮ้องจังซี้ Meeto ก็อยากไปอยู่แบบพื้นราบเนาะก็คือบ่อนที่มันบ่เป็นภูสูงแบบเนี้ยทุกคนเออมา นี่นี่มาเบิ่ง ฉันตื่นเต้นมากฉันจะเป็นชาวเกษตรกรเต็มตัวได้หรือยังคะในเมื่อฉันปลูก มะนาวแล้วมะนาวหน่วยใหญ่เออลูกใหญ่มากแล้วก็มันสวยมากๆทุกคนและและทุกคนเห็นไหม ใช่แล้วทุกคนแล้วทุกคนเชื่อไหมเนี่ยขายไปยี่สิบแปดโลแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าโลละ สิบห้าพัน กีบนะคะไม่แพงนะคะเนาะอยู่เนาะ
อืม
แล้วก็คนที่มาซื้อไปอ่ะไม่ต้องโพสโพสโพส Facebook นะคะแล้วก็เขาแบบเพื่อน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 ที่อยู่เมืองเมืองนี่แหละเขามาซื้อแล้วก็ เออเนี่ยเขาบอกว่ามันคุ้มมากนี่ ลูกใหญ่มาก เยอะๆเสือเสือโยที่อยู่แต่อยู่หืมเสียงอ่ะเนี่ยอะไรสิลืมมาเช็คขาแล้วอ่ะสิลืมค่ะค่ะอ๋อชอบหาเปียยังอ่ะอยู่หือเปียยังอ่ะหรอโอ้ลามีน้ามืออ่ะหรอมังงะสิเดเดก็ช่องเดงอ่ะจิโดเขพยามีพมือเนี่ยเลยงามาลาเช่เช่ดุญาโนมาเสือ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 เฮเปียจริงอ่ะอันเมื่อก่อนนะแบบมันหักเลยนะทุกคนแบบมันมันหับน้ำหนักของมะนาวบ่ได้มันแบบมัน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 แบบมันเกือบหักนะกิ่งเนี่ยก็เลยแบบเก็บไปส่งตามที่เขาอันออเดอร์มาเนาะปรากฏว่าได้ยี่สิบแปดโลนะคะทุกคนซึ่งเรารู้สึกว่าภูมิใจมากเงินที่ได้อะมันไม่เท่าไหร่อะทุกคนเพราะว่าโลละ
Pinyanga.
สิบห้าพันกีบยี่สิบแปดโลเท่าไหร่ก็คูณเอานะคะมันไม่ใช่เงินจำนวนมากแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองได้เงินเออห้าสิบล้านกีบอะทุกคนมันความรู้สึกประมาณนั้นอะคือรู้สึกดีใจมากแล้วก็รู้สึกแบบปลื้มมากมันมันคืออะไรอะมันคือแบบมีความสุขอิ่มอกอิ่มใจแบบนี้นะทุกคนเคยบอเคยบอที่ปลูกอีหยังแล้วก็ได้ขายแล้วก็แบบความรู้สึกแบบมันมันต่างจากความรู้สึกที่เฮ็ดอีหยังเราได้เงินไวนะทุกคนมันแบบอิ่มใจใครไม่รู้ใครไม่เคยทำไม่รู้ใครไม่เคยทำก็ไม่เข้าใจแต่ความรู้สึกนี้คือแบบ <sighs> สบายใจแบบมันมันมวนมันแบบมันอิ่มอกอิ่มใจมันมีความสุขนะเออนี่อายุก็บิคอสอยู่ตอนนี้ก็ยังขายได้อยู่หลายโลนะนี่ทุกคนให้ดูให้ดูสินี่อันนี้คือฉันสามารถที่จะเป็นสาวกสิกรได้เต็มตัวหรือยังชาวกสิกรเต็มตัวได้ใช่ไหมคะเนี่ยแต่ว่าที่บ้านมาโตก็การตลาดก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แบบว่าคนไม่เยอะอะนะเนาะทุกคนก็พออยู่พอเพียงแบบนี้นะคะทุกคนนี่ดูสิสะออนหรือเปล่าอืมเนี่ยก็ก็เสียวเสียวสิโอ้ยเบิงเบิงความน้ำลายเห็นเบิงแต่อยู่นี่แหละทุกคนมันหนักอืมนี่นี่มันหลายหลายนะหน่วยหลายหลายไปตัวเก็บไปหมดเนาะบางคนก็มาเก็บเอาละล่าแบบมีตัวเห็นเขามาเก็บละล่ะไอ้เอ้ยพี่อะไรละไลอามาเนี่ยสิลูที่ปกคายเนี่ยเมียเมียเสียมเสียเสียเฮ้ดามาดูเสียก็ก็อ๋อเดก็อ๋อก็ยังอ่ะเมียเมียเมีย家里头的俺有说哦，进啊，你这也罗哦啊的，我说的，前面呢，侬嘛把酒面包呢等啊，把酒我我苗就是带我那把酒面个就都着了，有把酒包的那侬哈侬哈没了侬哈个咋侬哈侬哈侬哈我们侬哈没了了啊老哟，对面呢，这面呢， <clears throat> 这个巴拿那女呢，把这钱啊把头啊的那直接喷包动了，那个他妈把这钱啊把头啊那女呢，啊俺俩这带钱嘛啊，把这钱啊把个，这罗钱啊把个那个把这这带钱么呀啦，这带钱么呀，我觉嘞，哎。我就伢伢嘞，我就看门伢伢，就拉又花钱伢嘞嘛，侬嘛说啊这这啊这这看呢，我那都拉说钱的，那可在了咯，巴拉太是有，头别讲啊，别讲啊，都面面不行。还要是什么？是噜噜嘛，我来做这得哦嘛，我来我说了嘛，我是噜卡卡哦嘛这个人那里， <laughs> 是噜卡呢，是噜卡牙个呢，哦嘛是。哇，哎，อืมความรู้สึกคือแบบอิ่มอกอิ่มใจ มันเป็นมะนาวที่แบบว่าบ่โทบ่ได้อะบัวระบาดอีหยังเลย มีแต่ปลูกปะไว้แล้วก็แบบ เออ ปรากฏว่าลูกมันเยอะมากอะทุกคน ใช่ นี่ทางนี้ก็เหมือนกัน นี่ค่ะ นี่ตัวเขียวๆก็มี <coughs> แล้วก็ขายไม่หมดหรอกมันตัวก็ขายไปเหมือนที่ที่พูดเมื่อกี้ขายยี่สิบแปดโลใช่ไหมคะ แล้วก็อีกที่เหลือไอ้อันเขียวๆเนี่ยน่าจะได้ใช้ตอนอ่าบุญกินเจียงอะไร บุญปีใหม่อาคาเนาะ อืม เยอะเยอะเนี่ยข้างลุมนี่ก็เยอะ นี่เยอะ อืม หอมแท้หอมอ่ะ อืม ยังมีอีกต้นทั้งพี่ มีลูกใหญ่ๆซ้ำพี่มันตัวบ่ให้ไผเด็ดเลยพ้นมาไหม โอ้ย ของเยอะมาก อันนี้จะเป็นของของอาซันเนาะ คือมือโตเห็นเรามือโตคิดฮอดนะ อยากให้ตลอดก็เลยเอามาปะไว้ทางหลัง แล้วที่สำคัญคือข้าวของอยู่เฮือนหลายแฮงๆจักมันหยังตัวมันหยังก็เลยว่าเอามาปะไว้อยู่นี่เนาะ เห็นแล้วก็คิดถึงหลานมากเลย ไม่รู้อะไรต่ออะไรเนี่ย นี่ดูสิ คิดถึงอาซันมากเลย อันนี้ฉันซื้อให้นะ คิดถึงหลานรัก นี่อันที่ฉันบอก นี่ค่ะทุกคน เออก็พี่โอซิโอต้นเนี่ยบ่ค่อยมากหลาย แต่ว่าที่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 ฉันที่ฉันประทับใจก็เนี่ย นี่ใหญ่กว่ากำปั้นสองมือแบบนี้ จุ๊บแบบนี้ นี่เห็นบ่โอ้ยทุกคน ฉันก็จะกลายเป็นสาวเกษตรได้แล้วบ่นี่บ่ค่อยปลูกอีหยังแล้วได้รับผลแบบนี้นะ คือข้อยดีใจแฮงข้อยก็เลยว่ามาแชร์ให้ทุกคนได้เบิ่งนำเฮ้ย อืม เอาอันนี้มันหลุดเหรอเนี่ย มันหลุดทำไมเนี่ย อืมช่างมันเถอะ ทิ้งเถอะ เฮ้ย ก็จะประมาณนี้นะทุกคน เอ้ย บ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮานี่แหละ เฮ้ย อากาศก็หนาว <laughs> อยากนุ่งเสื้อแขนยาวก็อยาก เอออยากนุ่งเสื้อแขนสั้นก็อยากนุ่งบ่นุ่งเสื้อแขนยาวมาหลายมื้อแล้วมันอึดอัดโพดทุกคนนุ่งเสื้อปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บคือแบบ มันหนาวแฮงยามหนาวแล้วบ่ต้องมาเที่ยวเลยนะบ่ต้องมาเนอะบ้านไว้ตัวน่ะ มันทรมานมันเฮ็ดหยังบ่ได้บ่อาบน้ำก็เออ เสื้อบ่บ่อาบน้ำหลายมื้อ <laughs> บาง ตัวน่ะบ่อาบน้ำประมาณ สองสาม มื้ออันนี้ความจริง มันหนาวแฮงอาบบ่ได้ เพราะว่าตัวที่เป็นตัวที่เป็นอันนั้นนะ อ่า ที่จริงบ่ต้องซื้ออืม หม้อน้ำอุ่นมาใช้แล้วเนาะที่ที่ตัวปรับอ่าน้ำอุ่นหั้นนะแต่ว่ามันมันใช้งานบ่ได้แล้วมันเป แล้วก็มาโตก็เลยคิดว่า <coughs> เนื่องจากว่าบ้านมาโตใช้น้ำที่เป็นน้ำน้ำรินน้ำก๊อกหั้นนะมันบ่แม่นน้ำประปา มันก็เลยว่าน้ำบางทีมันก็ขาดหลายมื้อเนาะอยู่เนาะ
อืม
ก็เลยว่าเฮ็ดให้อ่าเครื่องหั้นน่ะมันเพก็เลยว่าตัวคิดว่าต้องไปซื้ออุ่งน้ำมาอุ่งหนึ่งแล้วก็มาตั้งอยู่ทางหลังนี้ แล้วก็เก็บน้ำแล้วก็จึงมาซื้ออืมตัวที่ปรับน้ำอุ่นหั้นนะมามาใส่ใหม่ อืม มา มาค่ะ พาทุกคนไปกินมะนาวกันดีกว่า มาโถมาอิ่มพะบอโถ อ่าเดี๋ยวฉันจะเอาลูกใหญ่ๆนี้ดีกว่า นี่ค่ะ ลูกใหญ่ๆ เอาหนึ่งลูกก็พอเนาะอยู่เนาะ
อืม
มา ซานะเตรียมแจ่วมาแล้วด้วย เอาเธอจับไว้ให้ฉันหน่อย ฉันจะปอกเปลือกก่อน โอ้หนาว หนาวกลับมากิน นี่เห็นบ่ น้ำโคตรหลาย อ้าย ฮาย งามมามาล่าละเมา อ๋อ เอออิมาโถอิมาโถคือสิโถ งามอิ่มพะบ่แน่งาอยู่เจองาเฮนมา โญเจกว่ามนนี่ก็ของเจงามงามนนี่ฮอกูกูจบกาเมียกว่า แม่แม่บอกไปโตไปเบิ่งงัวเนาะ เพราะว่าตอนนี้อัน เอางัวมาเลี้ยงอยู่หน้าลีเราก็จะได้ลงดอยไปทุกคนไปเบิ่งงัวเนาะ <coughs> เปลือกมันอยากหนาหน่อยหนึ่งเอาความจริงมาเว้าเพราะว่าแนวนี่จะเป็นแนวที่เปลือกหนาหน่อยหนึ่งแต่ว่าน้ำจะหลายแล้วก็ลูกมันก็จะใหญ่เนาะ แต่ว่าเป็นเป็นเป็นมะนาวที่หอมเลยทีเดียว บ่ฮู้บ่เป็นหยังเพราะว่า <laughs> บ่ฮู้เป็นหยังเพราะว่าอันว่าตัวเห็นแล้วมันสะออนก็เลยว่าอยากแชร์ให้ทุกคนได้เบิ่งนำ อัปเดตสวนหลังบ้านสินะ เอาเอายื่นมือมาสิคะ ยื่นมือมาสิคะฉันจะกิน อายุอายุจับให้อายุดูเด้อโอ้อันนี้บ่ได้พูดเองเด้อน้ำนะนี่น้ำนะโคตรลายเลย อืม อืมอายุจับมีดก่อน เดี๋ยวอายุดูกินให้บูให้ดู ว้าว บรรดาทานแจวนี่ก็ง่ายๆบ่มีหยังหลาย มีแต่มะเผ็ดเกลือแป้งนัว น้ำตาล อืมสิเลย อากาศหนาวๆ กับมะนาวส้มๆ มักเผ็ด เผ็ดๆ อ่า เป็นอีหยังที่แบบ นี่แหละเนาะชีวิตมีหลายรสชาติเลย มีเปรี้ยว มีหนาว มีหวาน มีขม มี โอ๊ย สั่งว่าวเด้อสินะ อืม อืมอ่าฮะ <laughs> มันส้มจนต้องได้เต้นนำบ่มีหยังแค่อยากถ่ายคอนเทนต์ให้ทุกคนได้เบิ่งนำอันนี้อ้ายอืมอ้ายเอาอืม อืมอ้ายอืมจะมาอยู่อืมตากล้องเฮ็ดเฮ็ดหน้าแบบนี้เฮ็ดหน้าแบบนี้นะมันอร่อยนะแหม เปรี้ยวแบบ เปรี้ยวแบบสะอาดสะอาดอ่ะ <laughs> เปรี้ยวแบบหอมๆอ่ะอืมอ่าเดี๋ยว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 